สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นสุดช็อกเผยความลับคำทำนาย3อาจารย์ดังสุดแม่นยำในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวราศีกรกฎเมื่อหมอปลายพรายกระซิบลูกรักของท่านยมค่ะได้เผยคำทำนายที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีกรกฎถึงข่าวรวยมหาศาลเนื่องจากในเดือนสิงหาคมนี้มีดาวสองดวงหนุนทับดวงชะตาเปล่งพลังอันแข็งกล้าสนับสนุนและส่งเสริมชาวราศีกรกฎด้วยพลังความดีที่สะสมมาทำให้ชาวราศีกรกฎชีวิตเปลี่ยนค่ะนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นดวงดาวที่สนับสนุนชาวราศีกรกฎรวมไปถึงเหล่าพวงเทพเทวดาที่ตามองไม่เห็นได้เปิดทางและประทานพรให้ชาวราศีกรกฎจะได้รับแต่สิ่งดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินในเรื่องของโชคลาภก็ตามหมอปลายพายกระซิบได้เห็นนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นนะคะถึงกับพูดไม่ออกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีกรกฎนั้นคือราศีเดียวที่พุ่งแรงแบบสุดๆท่านยมยังได้บอกอีกนะคะว่าชาวราศีกรกฎนั้นเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าพวงเทพจะเป็นราศีที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกอับได้ไม่นานก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและเมื่อดวงดาวสองดวงในการโคจรจักรวาลก็จะมีคนที่จะคอยช่วยเหลือและคอยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนชีวิตจะเจอกับอุปสรรคมากมายสักแค่ไหนก็ตามก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแรงสนับสนุนของชาวราศีกรกฎยิ่งทำให้ดวงโดดเด่นมีพลังงานดีๆที่จะสนับสนุนชาวราศีกรกฎอย่างเต็มที่ค่ะคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบยังตรงกับอีก2อาจารย์ดังนะคะหมอช้างและหมอลักษณ์ฟันธงเมื่อดวงดาวสองดวงได้โคจรพร้อมกันคือสิ่งมหัศจรรย์และน่าประหลาดใจค่ะ ที่สนับสนุนให้ชาวราศีกรกฎจะเจอกับปาฏิหาริย์อย่างน่าประหลาดใจฟันธงได้เลยนะคะว่าในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีกรกฎนั้นดวงรุ่งพุ่งขึ้นแรงแบบสุดๆสิ่งไหนที่ทำให้เจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างที่คอยกลั่นแกล้งหรือว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไปในวงจรชีวิตของชาวราศีกรกฎจะพบเจอแต่ความสมหวังอิทธิพลของดวงดาวได้โคจรพร้อมกันสองดวงมีพลังที่แข็งแกร่งค่ะส่งเสริมให้ชาวราศีกรกฎได้รับพลังงาน 100% เมื่อดาวอาทิตย์ได้โคจรพร้อมกับดาวพฤหัสบดี การโคจรในครั้งนี้ให้ชาวราศีกรกฎยกมือนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าสาธุมา3ครั้งได้เลย จะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชาวราศีกรกฎอย่างแน่นอนนะคะดาวอาทิตย์โคจรในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมให้ชาวราศีกรกฎในการเป็นผู้นำให้มีอำนาจและวาสนา มีเกียรติยศศักดิ์ศรี ความสามารถทำให้ชาวราศีกรกฎนั้น เป็นคนที่มีอำนาจ เป็นผู้นำไม่ว่าจะอยู่ในฐานะที่ต้อยต่ำสักแค่ไหน ก็จะทำให้คนที่เป็นราศีกรกฎนั้น มีคนคอยผลักดัน ให้เป็นคนที่มีอำนาจและวาสนา เพราะการโคจรของดาวอาทิตย์ที่จะส่องแสงอันเจิดจ้าเหมือนดาวพระอาทิตย์ส่งเสริมชาวราศีกรกฎ รวมไปถึงการโคจรของดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งโชคลาภความรู้การศึกษา การเรียนรู้และความสำเร็จในชีวิต ส่งเสริมให้ชาวราศีกรกฎมีอิทธิพลในเรื่องของโชคลาภ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากโชคลาภ ไม่ว่าชาวราศีกรกฎจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่1ก็จะเป็นของท่านอยู่ดี เรียกได้ว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดวงดาวจะส่งเสริมชาวราศีกรกฎจะไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจในชีวิตอีกต่อไป ชีวิตจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลาย ด้วยความสามารถของตัวชาวราศีกรกฎเองค่ะ รวมไปถึงเทวดาจะเปิดทางชี้ทางให้ชาวราศีกรกฎให้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ น่าเหลือเชื่อแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับชาวราศีกรกฎนั้น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เป็นเด็ดขาดค่ะ เพราะความเชื่อและความศรัทธาเท่านั้นที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นจริงกับชาวราศีกรกฎ อันที่น่ามหัศจรรย์ใจและประหลาดใจมากที่สุดค่ะถึงคราวแล้วนะคะ ดวงจะเปิดดวงจะปัง ชีวิตจะหลุดพ้นจากวิบากกรรม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของเงิน โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายดังปิดทิ้งค่ะ ฮือฮาทั่ววงการหมอดูนะคะ เมื่อหมอปลายพลายกระซิบได้เห็นนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น ถึงกับอ้าปากค้าง และสิ่งที่กล่าวมานั้นนะคะ มันคือเรื่องจริงและน่ามหัศจรรย์ เมื่อได้ฟังแล้วตัวของท่านนั้นจะประหลาดใจ เพราะในคลิปนี้จะเผยถึงความลับ การทำนายที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น เมื่อดาวหลายดวงได้โคจรได้ตำแหน่งหมอลักษณ์นะคะ ถึงกับพูดไม่ออก เพราะใน 100 ปีจะมีเพียง1ครั้ง ถึงการโคจรของดวงดาวที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์ จะเปลี่ยนชีวิตของคนทั่วสารทิศอย่างทันตาเห็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่ดีและสิ่งมหัศจรรย์ เมื่อหมอดูทั่วสารทิศได้ทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าคำทำนายนี้อ้างอิงจากตำราโบราณโหราศาสตร์ไทย และการโคจรของดวงดาวเป็นหลัก ตัวของท่านนั้นจะมีดวงที่จะได้ปลดหนี้ปลดสิน ดวงชะตามหาโภคทรัพย์วิ่งเข้าหาดังปาฏิหาริย์ประตูเงินประตูทองได้เปิดขึ้นแล้วคลื่นพลังงานแห่งบุญได้เข้ามากระแทกตัวของท่านแบบจุกๆและชีวิตหลังจากนี้ผ่านไป 3-7 วันเตรียมตัวถูกหวยรวยรางวัลใหญ่เพราะว่าดวงชะตาโชคลาภโดดเด่นมาแรงแสดงความยินดีกับท่านผู้มีบุญบารมีกันทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนาของผู้ที่มีพลังแรงศรัทธาผู้ที่มีคลื่นแห่งบุญถึงคราวแล้วที่ตัวของท่านนั้นจะบอกลาความจนสักทีดวงชะตาฟ้าลิขิตไว้ตัวของท่านนั้นจะถูกรางวัลใหญ่จะได้เงินล้านมากองอยู่ตรงหน้าจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนจากการถูกหวยได้เงินล้านแบบงงๆอย่างแน่นอนค่ะเพราะดวงการเงินขึ้นแรงมาก100ปีจะมีเพียง1ครั้งเท่านั้นเมื่อได้เปิดตำราโบราณที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือได้ทำนายดวงชะตาและวาสนาของตัวท่านนั้นเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงมีเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงคอยปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นจะเข้ามาหนุนนำโดยจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีดวงชะตามหาโภคทรัพย์มีดวงชะตาเศรษฐีและนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะนั่นก็เป็นว่าบุญและวาสนาของตัวท่านแท้ๆที่จะมีโชคลาภลอยพุ่งชนตัวของท่านแบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะถึงเวลาที่ดวงจะเปิดดวงจะปังกันแล้วหลังจากนี้หลังจากที่ตัวของท่านนั้นได้อดตาหลับอดทนอดกลั้นสู้กับปัญหาหลายๆประการเรียกได้ว่าชีวิตทั้งหมดทั้งเหนื่อยทั้งหนักทั้งหนาเสียเหลือเกินค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีดวงดาวหลายๆดวงที่โคจรเสียหลักโคจรผิดทิศผิดทางทำให้ดวงชะตาของตัวท่านนั้นแตกหักแตกเป็นรอยแยกที่ใหญ่หลวงและนับจากวันนี้เป็นต้นไป ราหูคล้ายทรัพย์นั่นก็แปลว่าตัวของท่านนั้นจะได้รับพลังงานที่เข้าสู่ชีวิตพลังงานแห่งความดีฉายแสงเข้าสู่ชีวิตดังแสงสปอตไลท์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขโชคลาภเข้ามาแบบรัวๆนะคะและเมื่อดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริที่หมายถึงอุปสรรคและปัญหาต่างๆเรื่องของหนี้สินศัตรูของตัวท่านได้ย้ายออกไปนั่นก็แปลว่าศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองค่ะอุปสรรคและปัญหาต่างๆหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ส่งผลเข้ามาในชีวิตของท่านนะคะเจ้าชะตาก็นับว่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะทำให้ชีวิตตัวของท่านนั้นกลับมาเฉิดฉายรุ่งเรืองได้อีกครั้งเพราะปัญหาหนักๆอุปสรรคใหญ่ๆที่ตัวของท่านนั้นที่ได้เคยพบเจอก่อนหน้านี้จากนี้ต่อไปก็จะคลี่คลายได้มากยิ่งขึ้นและเมื่อดวงดาวอังคารนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าสู่ราศี ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ดีในดวงชะตานะคะก็จะทำให้สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆโอกาสใหญ่ๆและความน่ายินดีหรือว่าช่วงเวลาที่ดีจากนี้จะมีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความสมหวังเข้ามาค่ะจะเกิดความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภจะมีความโชคดีในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาในหลายช่องทางค่ะจากช่องทางใหม่ๆเข้ามามากมายยิ่งขึ้นกว่าเดิมถึงเวลาที่จะเป็นช่วงของการเงินเจ้าชะตากลับมาโดดเด่นและเฉิดฉายเนื่องจากดาวพุธย้ายคู่กับดาวศุกร์นะคะจุติที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นโดดเด่นและก็จะมีมุมสัมพันธ์ที่ดีกับดวงดาวเมื่อดาวพฤหัสบดีดาวแห่งวาสนาของตัวท่านนั้นจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนมหาสุขที่หมายถึงความสุขความเจริญรุ่งเรืองความสมหวังในชีวิตถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะมีโอกาสเก็บเกี่ยวความสำเร็จทั้งในเรื่องของทรัพย์สินหลักทรัพย์ครอบครัว อีกบางคนอีกบางท่านก็จะได้การรับการขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจึงถือได้ว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญมากขึ้นและต่อจากนี้หลายๆท่านจะได้รับสิ่งดีๆสิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตและสิ่งที่ตัวของท่านนั้นควรที่จะได้รับการระมัดระวังก็คืออย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆคนที่ไม่สุจริตเพราะจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงเสียโอกาสในชีวิตก็เป็นไปได้ค่ะอาจจะเสี่ยงขึ้นโรงขึ้นศาลได้ดวงการงานถือว่าเป็นโชคดีของตัวท่านนะคะเพราะจะมีเจ้าเรือนการเงินจะโดดเด่นและเฉิดฉายได้ตำแหน่งจะได้รับพลังงานจากดาวพุธและก็ดาวศุกร์ค่ะได้ตำแหน่งแห่งสุภะนั่นก็แปลว่าอะไรที่เคยยากอะไรที่เคยมีปัญหามีอุปสรรคในหลายๆอย่างก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มันง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะและถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นที่เคยทุกข์ยากลำบากและเหน็ดเหนื่อยมาอย่างไรเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายจากการเล็งดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะทำให้ปัญหาที่เคยหนักภาระที่เคยใหญ่ที่เคยมีก็จะอ่อนกำลังลงไปค่ะและตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีและเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมในเรื่องของการงานการลงทุนการเปิดธุรกิจการขยับขยายจากธุรกิจที่เล็กๆให้เจริญเติบโตจากธุรกิจที่เล็กให้เติบโตและใหญ่ยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ รวมไปถึงการเดินทางพบปะใดๆก็จะถือได้ว่าในช่วงนี้ก็จะมีผลประโยชน์มีลาภมีผลเข้ามาอย่างมากมายนะคะสำหรับราศีของตัวท่านนั้นเมื่อดาวนพเคราะห์ย้ายครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ดวงชะตาของตัวท่านนั้นเข้าสู่ดวงชะตามหาโภคทรัพย์เป็นดวงชะตาที่โดดเด่นมากที่สุดในรอบ100 ปีที่รอคอยค่ะกำลังจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะผ่านช่วงเดือนนี้ไปแล้วดวงชะตาของตัวท่านก็จะย้ายจากฐานปกติเป็นฐานดวงมหาโภคทรัพย์ดวงมหาเศรษฐีสิ่งใดก็ตามที่ตัวของท่านนั้นได้ตั้งใจและปรารถนา ที่จะได้บ้านหลังใหญ่รถคันใหม่ที่สวยหรูฐานะมั่งมีและมั่นคงได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างมหาศาลในเร็วๆวันนี้ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับวาสนาของตัวท่านแล้วถึงคราวแล้วค่ะชีวิตจะเปลี่ยนครั้งใหม่ครั้งใหญ่เพราะบุญเก่าเทวดาหนุนนำชี้ทางประทานพรให้แก่ตัวของท่านทุกๆคนให้ใช้ชีวิตบอกลาความจนเสียทีนะคะเพราะเป็นคนที่มีโชคลาภเป็นคนที่มีความโชคดีและในเรื่องของเงินเงินทองทองหมอดูหลายสำนักต่างก็ทำนายทายทักออกมาเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าหลังจากสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปแล้วดวงชะตาของตัวท่านนั้นคือดวงชะตาเงินดวงชะตาทองจะดึงดูดสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหาชีวิตของตัวท่านหลังจากนี้เป็นต้นไปอุปสรรคและปัญหาต่างๆรวมไปถึงความทุกข์ยากลำบากใจต่างๆที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตก็จะละลายหายสิ้นไปหมดค่ะ หรืออาจจะมีบางเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็จะทุเลาเบาบางลงหลังจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของตัวท่านนั้นจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงานและเงินทองค่ะสิ่งที่เคยติดติดขัดขัดก็จะละลายหายไปจะสมหวังทุกประการโชคลาภและสิ่งที่ดีๆจะเข้ามาหาโดยรวมแล้วดวงชะตาของตัวท่านในปีนี้การงานการเงินโชคลาภวาสนาและในเรื่องของเงินเงินทองทองคือดีขึ้นมากดีขึ้นแบบทวีคูณเลยก็ว่าได้ค่ะเมื่อดวงเปิดแล้วจะหนีให้ตายก็หนีไม่พ้นจากความร่ำรวยนะคะแน่นอนเมื่อหมอปลายพรายกระซิบได้เปิดนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นอุปกรรมเก่าที่ตัวของท่านบอกได้เลยนะคะว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้นกำลังจะหลุดพ้นจากวิกฤตกำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางด้านของการเงินจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเจ็บไข้ก็จะหายไปเพราะดวงชะตาพลิกค่ะจากร้ายกลายเป็นดีจากชีวิตที่เคยอับเฉาให้กลับกลายเป็นรุ่งเรืองจากเรื่องของการเงินที่เคยติดติดขัดขัดและฝืดเคืองก็จะกลับกลายว่าเป็นเงินมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บก็เพราะว่ากองบุญเก่าที่ท่านนั้นได้สะสมตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนตามมาคอยหนุนนำดวงชะตาเพราะบุญเก่าของตัวท่านนั้นเคยร่วมสร้างเคยร่วมบำรุงพระพุทธศาสนาในการสร้างวัดวาอารามสร้างโบสถ์สร้างกุฏิที่พักสำนักสงฆ์ต่างๆและท่านยังเคยได้บริจาคทำบุญทำกุศลกับคนยากไร้เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากจึงทำให้กองบุญเก่าเหล่านั้นจัดว่าเป็นกองบุญของคนที่มีบุญวาสนาและตัวของท่านยังได้บริจาคค่าน้ำค่าไฟให้แก่วัดวาอารามซึ่งเป็นบุญที่ใหญ่หลวงค่ะที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นจะเป็นเศรษฐีเงินล้านมีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้นจนสามารถลืมตาอ้าปากและก็มีหน้ามีตาในสังคมได้ ดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะดึงดูดกระแสเงินให้เข้ามานะคะ มีดวงที่จะมีเกณฑ์ มีลาภถูกหวยรางวัลที่1ได้จับเงินแสนเงินล้านก้อนใหญ่ก้อนโต จะมีเงินมากมายมากองอยู่ตรงหน้าบ้านอย่างแน่นอนค่ะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ สิ่งต่างๆทั้งในดวงชะตาการงาน ดวงชะตาการเงินและในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความรัก เรื่องของความเสี่ยงโชค เรื่องของความร่ำรวย เรียกได้ว่าเป็นโคตรมหาเศรษฐี มีเงินมากมายเหลือเก็บ ก็เพราะว่าฐานดวงชะตาของตัวท่านนั้น ไม่ได้อยู่ในส่วนของดาวนพเคราะห์อีกแล้วค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าม่านหมอกที่เคยปิดบังดวงของตัวท่านนั้น มันก็จะได้จืดจางและก็ละลายหายสิ้นไปหมดแล้วสำหรับตัวของท่านนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่ารัก พูดจาไพเราะ จึงเป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะ เป็นที่รักของคนที่ได้พบเห็น และมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าตา และกิริยามารยาท สิ่งนี้คือว่าเป็นดวงมหาเสน่ห์ติดตัวของท่านมาตั้งแต่เกิดค่ะสำหรับเจ้าชะตาทั้งหลายในเดือนนี้ ถือได้ว่าเป็นเจ้าชะตาทั้งหลาย ดวงชะตาของตัวท่านนั้น จะค่อยๆดีขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจค่ะ เพราะบรรดาดวงดาวหลายดวง ทั้งหลายก็จะยอมออกจากตำแหน่งของมรณะ แล้วมาชุมนุมแล้วก็รวมตัวกันนะคะ ในตำแหน่งของสุภะนั่นเอง นั่นก็จะทำให้ตัวของท่านในเดือนนี้ เป็นเดือนแห่งความสุข เดือนแห่งความหวังดี เดือนแห่งความดีงาม จะเข้ามาในชีวิตของท่าน จึงจะถือได้ว่าจากนี้เป็นต้นไปประตูเงินประตูทองประตูบุญได้เปิดขึ้นแล้ว และดวงดาวทั้งหลายนั้นก็จะได้โคจรเพื่อที่จะหนุนนำส่งโอกาสดีๆให้กับเจ้าชะตา จะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตนะคะสำหรับการโคจรเคลื่อนย้ายราศีของดวงดาวทั้งหลาย จะส่งผลอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ กับดวงชะตากับชีวิตตัวของท่าน ก็จะถือว่าเป็นจังหวะและก็เป็นเวลาที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ในชีวิตของตัวท่านนั้น จะค่อยๆเคลื่อนตัวไปสู่ทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เนื่องจากบรรดาดวงดาวน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง ดวงดาวที่ทั้งหลายก็กำลังที่จะเล็งราศีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีค่ะ จึงถือได้ว่าอะไรที่เคยยากอะไรที่เคยหนัก อะไรที่เคยเหนื่อยและลำบากใจ จากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในช่วงเวลาที่จะปรากฏว่ามีดวงดาวหลายดวงที่จะโคจรถอยหลัง และในบางท่านในช่วงนี้ก็จะเคลื่อนตัวค่อนข้างจะช้า แต่ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเยอะแยะนะคะ เพราะถือได้ว่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนหลายท่านนั้น 12 ราศียังไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะเจ้าชะตาในเดือนนี้ก็ยังเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าพวงเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ตามองไม่เห็นค่ะ จะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภถือว่าเป็นจังหวะเวลาของตัวท่าน ความสมหวังจะเข้ามาในชีวิตด้วยมุมการโคจรของดวงดาวนั่นเองค่ะ ถือว่าจะมีสิ่งดีสิ่ง ดีงามเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะสำหรับตัวของท่านนั้นเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่ตนรักแต่ถ้าได้เกลียดใครเข้าไส้แล้วก็จะเกลียดจนเข้ากระดูกดำเลยก็ว่าได้ค่ะชนิดที่ว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบสำหรับตัวของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะชัดเจนจะมีโอกาสจะสมหวังสมดั่งใจคนรอบข้างคนครอบครัวก็จะอยู่เย็นเป็นสุขตามตำราโบราณได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าเมื่อดาวโคจรได้ตำแหน่งทุกๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้ในราศีนี้มักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตนเองสูงค่ะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาใดๆจนกว่าจะประสบผลสำเร็จความสำเร็จตามที่ต้องการเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงมีบุคลิกภาพเป็นกันเองเป็นคนรักเพื่อนและชอบสนุกสนานร่าเริงไม่ชอบเอาเปรียบใครและไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่ายๆเช่นเดียวกันในบางเวลานะคะตัวของท่านนั้นก็จะมีมุมเป็นเด็กในสายตาของคนอื่นเป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอแต่ก็เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตคบได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครค่ะสำหรับตัวของท่านนั้นเป็นคนที่รักสันติสุขถ้าหากว่ามีความทุกข์หรือว่าเป็นเรื่องกังวลใจก็จะเก็บเอาไว้ในใจนะคะไม่แสดงออกมาให้ใครเห็นได้ง่ายๆสำหรับตัวของท่านนั้นยังเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้เป็นอย่างดีในหลายๆเรื่องค่ะหลายปีที่ผ่านมาชีวิตของท่านนั้นได้เจอกับมรสุมลูกใหญ่พัดผ่านเข้ามาในบางครั้งชีวิตของท่านนั้นจะทำอะไรก็จะมีแต่อุปสรรคและปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาครอบครัว การงานในเรื่องของความรักส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาตินั่นเองค่ะขอให้ตัวของท่านนั้นคิดอยู่ในใจเสมอนะคะว่าเขามาเพื่อที่จะทวงเพราะว่าต้องการที่จะได้บุญกับเราต้องการบุญกุศลจากเราให้ตัวของท่านนั้นจงหมั่นทำบุญทำกุศลทำทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรและหมั่นสร้างแต่กรรมดีทดแทนค่ะจะเป็นการเปิดทางเป็นการดำเนินชีวิตของตัวท่านได้ดีมากยิ่งขึ้น ชีวิตของตัวท่านนั้นที่ผ่านมาผ่านความตายมาตั้งแต่เด็กค่ะถึงแม้บางคนจะเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ก็ต้องเป็นเสาหลักชีวิตอยู่ดีต้องแบกภาระด้วยความยินดีเพราะมีความสุขที่ได้ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อครอบครัวคนที่ท่านรักสำหรับตัวของท่านนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เสมอค่ะไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อความแพ้ต่อความยากลำบากต่อโชคชะตาถึงจะไม่ได้รวยแต่ก็รวยน้ำใจ จะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับอยู่เสมอ หลังจากที่ราหูย้ายโคจรสถิต ราศีจะส่งผลให้การเงินที่เคยติดขัดและฝืดเคือง ก็จะกลับมาราบรื่น มีโอกาสมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง จากช่องทางใหม่ๆเข้ามาอย่างเพิ่มพูน การเงินจะประสบผลสำเร็จ ค้าขายหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับตัวของท่านนั้น ถ้าคิดดีทำดีด้วยดาวประจำตัวโคจรได้รอบ 30 ปี จะช่วยประคับประคองค้ำจุนหนุนนำ ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง จะมีโอกาสที่ชีวิตจะมั่นคง ท่านใดที่จะสมหวัง มีรถคันใหม่ป้ายแดงหรือว่าบ้านหลังใหญ่ ก็จะมีเกณฑ์สำเร็จ เงินทองจะเข้ากระเป๋า จะมีโอกาสจะได้รับโชคใหญ่ก้อนโต จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่1 จะได้จับเงินล้านเรื่องของหนี้สินของตัวท่านนั้น ก็จะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ แต่สิ่งที่ตัวของท่านจะต้องทำในเดือนนี้นั้น ก็คือหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ หรือว่าทำโรงทานเกี่ยวกับน้ำ จะช่วยเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงิน ให้ไหลลื่น ชีวิตจะมีแต่ความสุขกายสบายใจ ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนรักคนเมตตา และในเมื่อในตัวของท่านนั้น ได้ทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นมันจะเล็กหรือว่าใหญ่ ให้ตัวของท่านนั้นน้อมจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ตัวของท่านนั้นได้เคยล่วงเกิน ไม่ว่าจะอยู่ในภพไหนชาติไหน ตัวของท่านนั้นได้ล่วงเกิน ส่งผลบุญกุศลให้กับคนที่มาทวง ไม่ให้ชีวิตของเราพบเจอกับความเจริญรุ่งเรือง ราศีของท่านนั้นจะมีความร่ำรวย และมีความมั่นคง และมีความมั่งคั่งทางด้านของการเงิน และการงานในตลอดไป เกิดขึ้นจากหลากหลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงดาว ที่ว่าจะส่งเสริมโอกาสในด้านของหน้าที่การงาน หรือความสามารถเฉพาะตัว ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ ควรที่จะระลึกอยู่ในใจเสมอนะคะว่า ความสำเร็จทางด้านการเงินและการงาน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงดาวเพียงแค่อย่างเดียวค่ะ แต่ยังจะต้องพึ่งพาความขยันและหมั่นเพียร การวางแผนที่ดีและมีวินัยในเรื่องของการเงิน และการใช้ชีวิตร่วมด้วย แต่การที่จะมีดวงที่จะมีโชคลาภเข้าข้างในชีวิตนั้น สามารถเป็นแรงขับเคลื่อนและแรงผลักดัน ให้เราประสบผลสำเร็จได้ไวและมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสุดท้ายนี้ถ้าหากว่าตัวของท่านคนใดก็ตามค่ะ ที่ฟังคลิปนี้จนจบ แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจและแรงผลักดัน เพื่อให้สาธารณชนทุกทิศทุกทาง ได้รับรู้และได้รับฟังด้วยเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอันใหญ่หลวง เพื่อให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้น พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมาไม่ขาดสาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐีโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง อย่าเข้ามาในชีวิตอีกเลย ศัตรูขอให้แพ้ภัยตนเองมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่ทำไปตลอดทั้งปีนี้กับทุกท่านด้วยนะคะมินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ